ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ พี เอฟ ซี ฝั่งไทยและก็ฝั่งลาว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกดแก้วสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วเนาะ พี เอฟ ซี ซึ่งเรื่องราวคลิปวิดีโอตัวนี้ก็พี่ๆหลายคนก็อาจจะเห็นหรือว่าหลายๆคนก็ยังบ่เห็นเนาะ พี เอฟ ซี คลิปอ่า เจ้านายไทยกับลูกน้องลาวเนาะ พี เอฟ ซี คล้ายๆกับฮักกันเหมือนพี่เหมือนน้องน้องอ่ายาย่านั่นเองเนาะหัวหน้าก็ชื่อยาย่ากับพี่แพรนั่นเด้ พี เอฟ ซี เนาะบางคนก็เห็นแล้วเนาะเพราะว่าคลิปอยู่ใน TikTok หลายๆแห่งเนาะแล้วก็ไปเบิ่งช่องของเพิ่นเนาะที่ว่าแม่บ้านลาวแล้วกับพี่ยาย่าเนาะฮักกันนะแบบฮักกันเปรียบกับพี่น้องแต่ว่าพี่น้องคนละประเทศเนาะ พี เอฟ ซี คนละประเทศคนละบ้านนั่นเองเนาะ พี เอฟ ซี ซึ่งแบบแต่ละคลิปของเพิ่นแบบฮักกัน คือแบบเพิ่นฮักกันแบบด้วยใจนะเนาะ พี่ พี เอฟ ซี เนาะซึ่งแบบเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเป็นแม่บ้านของพี่ยาย่าแต่ตอนนี้แบบฮักกันเหมือนพี่เหมือนน้องเนาะ พี่ พี เอฟ ซี ป๊าดหลายๆคนที่ว่าสาวลาวสาวลาวเราไปทำงานที่ฝั่งไทยเนาะจะแบบมีคลิปที่ว่าอ่าเจ้านายฮักลูกน้องแบบด้วยใจนะหลายๆคนนะได้แบบสนิทสนมกันฮักแท้เหมือนพี่เหมือนน้องเปรียบเหมือนพี่เหมือนน้องเนาะแบบแต่ว่าน้องกับน้องแบบอ่าคนละพ่อคนละแม่ว่าซั่นซะเนาะ พี พี เอฟ ซี เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เราไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอกันเลยเนาะ
รีวิวปูจากถูกไปแพงมีตั้งแต่ สามร้อยกว่าบาทยันไปถึงเกือบ ห้าพัน
โอ้โหตัวนี้พี่แพรจองนะคะ สงสัยจะแพงสุด
เริ่มที่จานแรกน้องเล็กสุดปูม้าตัวละ สามร้อยแปดสิบบาทอืมเนื้อไม่ได้เยอะมากแต่หวานเด้งแบบบานๆทำไมต้องไม่รู้สึกผิดอ่ะ
อืม กินเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกผิด เพราะมันอร่อยนะคะ
เว้ยใจเย็นตัวถัดไปเถอะต่อไปปูดำ up level ขึ้นมาหน่อยราคาตัวละ แปดร้อยเก้าสิบ บาทหน้าตาเป็นแบบนี้เลยจ้ะ
ไม่เห็นจะดำเลยแดงนะเนี่ย
นี่กรรเชียงใหญ่ๆแบบนี้อืม
อืม
ตัวเนี้ยเนื้อจะแน่นกว่าปูม้าแล้วก็หอมกว่าด้วย
กินแล้วความรู้สึกว่าพรีเมียมขึ้นไปเลยค่ะน้องยา
อืมติดแกมเวอร์จะว่าไปถ้าเอาไปผัดพริกไทยดำหรือผัดผงกะหรี่ลดแน่นอนต่อไปปูขนมปังเกิดมาก็เพิ่งเคยได้ยินค่ะตัวละ สองพัน บาทกล้ามใหญ่มากเขาบอกว่าหากินยากมากเลยนะมาเป็นเทศกาลโอ้โห
มันปูเยิ้มๆเลยค่ะ
โอ้โหเป็นไงบ้างอะตัวละ สองพัน
มันหอมอร่อยลองชิมสิ
ฉันกินบ้างสิ
ยังไงมันออกยังไง
นัวมากคือไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยอะอื
อืมฟินอะ
ม ต่อไปลายเสือมาแล้วจ้าเริ่มเข้าวงการปูเซเลบตัวนี้ราคาเบาๆ สามพันแปดร้อย บาทโอ้โห
โอ้โหทุกคนโอ้โห
อืม อือหือเนื้อกล้ามคือหนาฉ่ำ feel แบบกุ้ง lobster สุดๆ
เคี้ยวแล้วมีความมันอร่อยจนพูดไม่ออกเลยค่ะ
ตั้งแต่ชิมมาทุกตัวเนี่ยฉันเห็นเธอยังพูดไม่หยุดเลยสุดท้ายเจ้าพ่อวงการปูอลาสก้าตัวละ สี่พันห้าร้อย บาทตัวเนี้ยประมาณสองโล
ดูสิหน้าพี่แพรสองหน้าไม่เท่าปูตัวนี้ โอ้
โอ้โห โอ้โห
โห
โอ้โห โอ้โห
บุญปากแท้ๆที่รีบกลับมาจากบ้าน
สรุปคือจะถูกก็อร่อยจะแพงก็ว้าวและทุกคนเคยกินปูชนิดไหนกันบ้างคะเม้นมาบอกหน่อยให้เลือกแค่หนึ่งตัวจะเลือกตัวไหน วันนี้จะมาเซอร์ไพรส์พี่แพรคือช่องยาย่าที่ไม่ใช่อุรัสยาครบหนึ่งล้านฟอลแล้วเลยบอกนางไว้ว่าถ้าเราสองคนทำช่องได้ครบล้านฟอลจะซื้อของขวัญให้นางเดี๋ยวย่าจะแอบเอาเงินใส่ในกล่อง Hermès และเอาไปซ่อนไว้ในกระเป๋าพรุ่งนี้นางต้องมาจัดกระเป๋าให้ย่าบินไปเมืองนอกดูสิอาการจะเป็นยังไงหาการ์ดไม่มีเลยเขียนใส่ซองจดหมายแล้วกัน มาดูกันว่าพี่แพรเขาจะอ่านออกไหมทุกคนนี่คือของที่เตรียมไว้มาคือเดี๋ยวย่าจะเอาใส่กระเป๋าเดินแล้วจะให้พี่ช่วยจัดกระเป๋าเพราะย่าจะเดินทางไปเกาหลีแล้วไปจริงด้วยคืนนี้แหละ พี่แพรค่ะพี่แพรจัดกระเป๋า Energy เธอมาแล้วเหรอ
มาแล้วค่ะตั้งใจถ่ายค่ะเพราะเมื่อคืนนี้หูก็เจ็บท้องก็เจ็บขี้ก็ปวด
โอ้โห
พี่แพรว่าพี่แพรตื่นเต้นกว่ายาย่าอีก
ทำไมอ่ะ
เหมือนได้ไปเองเลยค่ะโอ้ตัวนี้เท่าไหร่ยาย่าสวยมาก
น่าจะประมาณแสนสองแสนสาม
เสียดายเงินยาย่าไม่น่าเชื่อว้ายพอดีพี่แพรเป๊ะเลยทำไมตัวเป็นแสนนี่มันใส่เข้ารูปเข้ารอยหมดเลยเนี่ยโอ้ผ้าพันคอ
มิวมิวเอาไปซักแห้งมาแล้วไง
กระเป๋ามิวมิวอีก
สปามาหมดแล้วน่ารักมาก
สามวันเอาชุดใหม่หมดเลย
ก็ไปทำงานมันก็ต้องดูดีนิดนึงไหมเราเป็นนักธุรกิจ
กระเป๋าค่ะ และไปสามวันพี่แพรอุ้ยยาวแอร์เมสไปด้วยเหรอ
ไม่เอาอะไรอ่ะ
ชองน้ำตาสะพ้ายเราปะเนี่ย
ได้ไง รู้แค่นี้รู้เลยเหรอ
เฮ้ย
ไม่อย่าเพิ่งดูซองอ่านการ์ดก่อน
ยาย่าไม่ใช่อุชยา
ชื่อช่องเรายาย่าไม่ใช่อุรัสยา
ใช่ มีคนหัวลุก
บอกว่าช่องเราครบหนึ่งล้านแล้วนะคะขอให้พี่แพรอะไร
มีแฟนคลับเยอะๆ
เออ
เป็น
ก็อ่านได้นี่
แม่บ้าน
อะไรอะไรเป็นแม่บ้านเลย
ที่แซ่บที่สุดในช่องใช่หรอ
ในซอย
ช่องใครเขียนไม่เข้าใจ
นามของขวัญอ่ะแล้วไงต่อ
ไป
วงกลมเลยใหญ่มาก
แบบโอ้ยอ่านเร็ว
มอม้าสระอี
มี
สอเสือต่อเต่าสระอี
สติอุ้ยพี่ยาจันแล้วเนี่ย
แกะแกะแกะ อะไรอ่ะ
เงิน ฉันดีใจอ่ะ
ก็เธอบอกว่าไม่เอากระเป๋าแล้วให้แลกเป็นเงินไม่ใช่หรอ
ไม่ว่าไม่ต้องจัดอะไรกระเป๋า ไปดีใจก่อนนะแป๊บห้านาที
แล้วฉันจะไปยังไงล่ะเกาหลีอ๋อที่ไม่ถามนี่คือจะดูว่าลืมไหม
ลืมสัญญาไหมแต่เอาจริงๆอ่ะคือน้องอ่ะไม่ได้ลืมสัญญา
ลองจริงป่ะเนี่ย ชีวิตขาดเงินขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่ แต่คือพี่อะคิดแต่ว่าน้องไม่เคยโกหกพี่แพรเพราะว่าน้องอ่ะพูดอะไรกับพี่แพรน้องพูดพูดว่าจะให้น้องก็ให้ก็คือขอบคุณแฟนคลับที่ช่วยกดไลค์พี่แพรนะคะแต่วันนี้พี่แพรดีใจมากชื่อจะหาจะหาทำไปให้แฟนคลับดูทุกอย่างถ้าเกิดแฟนคลับอยากดูอะไรก็แค่บอก
โอเคไปต่อที่สองล้านฟอร์จ้ะทุกคนไปปลอบใจพี่แพรก่อนนะจ๊ะช็อกไปแล้วตอนนี้
โอ้โห เนาะพี่ๆ เอฟ ซี ก็มีความน่ารักอีกแบบหนึ่งเนาะอ่าแม่บ้านฝั่งลาวกับเจ้านายฝั่งไทยนั่นเองคือแบบ รักกันเหมือนพี่น้องจริงๆเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ซึ่งได้เห็นแล้วแบบแต่ละคลิปก็มีหลายคลิปเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ที่ว่าเพิ่นได้ลงคลิปนำกันเนาะพี่ๆ เอฟ ซี แล้วก็แบบ ฮักกันเหมือนพี่เหมือนน้องแฮงเนาะ แบบน้องญาญ่ากะแบบเซอร์ไพรส์พี่แพรตลอดแล้วก็พี่แพรก็แบบเซอร์ไพรส์น้องญาญ่าเป็นวันเกิดวันอีหยังแล้วทำคลิปด้วยกันมาตลอดแบบผู้แบบสุดยอดเลยเนาะเพิ่นอาจจะแบบอยู่มาหลายปีแล้วเนาะพี่ๆ เอฟ ซี น่าจะบ่อยากกลับบ้านตัวเองเลยได้เนาะพี่ๆ เอฟ ซี น่าจะอยากอยู่เมืองไทยเลยก็ว่าได้ได้เนาะพี่ๆ เอฟ ซี เนาะโอ้แบบได้เห็นแล้วก็หืมสุดยอดมากเข้ามกเข้าใจที่ว่าติดตามรับ ชมคลิปวิดีโอของสาวเกดแก้วมาตลอดเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้สาวลาวคนนี้แน่เด้อแล้วก็ฝากกดติ๊งติ๊งติ๊งเพื่อฝากคลิปใหม่ๆตั้งจากช่องสาวเกดแก้วนั่นเองเนาะ พี่ พี เอฟ ซี คลิปตัวนี้ก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนขอจบเพียงเท่านี้ขอบมกเข้าใจที่ติดตามและรับชมเนาะ